เริ่มปรับเข้าหากัน นั่นหมายถึงแม้แต่เกษตรกรเองก็เริ่มมองเห็นทิศทางแล้วว่า เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ย การที่เขาเปิดสวนขึ้นมาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนั้น เขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับความยุติธรรมจากนักท่องเที่ยว คือผลิตผลของเขาไม่ถูกกำหนดราคาโดยพ่อค้าคนกลาง ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวเองเนี่ยเมื่อเดินทางมาถึงคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อสินค้าจากหาดตะพง คุณไม่ต้องไปซื้อสินค้าจากสตาร์พลาซ่าซึ่งเป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ของพ่อค้าคนกลางแต่เขาสามารถที่จะเข้าเดินทางเข้ายังเรื่องสวนของเกษตรกรโดยตรงเขาสามารถจะซื้อผลไม้ในราคาที่ยุติธรรมกับคนขายจากคนขายแล้วก็เป็นผลไม้ที่บอกได้เลยว่า ถ้าไม่ 100% เกษตรกรจะไม่ตัดมาขายนักท่องเที่ยวเด็ดขาด เกษตรกรปัจจุบันเขาจะไม่ยอมฆ่าตัวตายโดยนำของที่ไม่มีคุณภาพมาขายให้กับนักท่องเที่ยว ขณะนี้นะครับในจังหวัดระยองจันทร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย มีสวนเกษตรที่เปิดให้กับนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมโดยตรงแล้วก็ชิมแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ผมว่ามีอยู่ประมาณ100สวนนะฮะกระจายกันอยู่ทั้งระยองประมาณ24สวนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะจันทบุรีประมาณ14สวนนะครับตราดประมาณ7สวน ในแต่ละสวนเนี่ยนะครับเขาเก็บสวนไว้ส่วนหนึ่งนะฮะสวนส่วนหนึ่งเนี่ยนะเอาทุเรียนเนี่ยมาวางกองไว้ตรงในบรรยากาศใต้ร่มทุเรียน แล้วก็เอาเงาะเอามังคุดเอาลองกองมาวางไว้เลย คุณสามารถจะเดินเข้าไปคุณกินจนท้องแตกเขาก็ไม่ว่าคุณเขาคิดคุณแค่หัวหนึ่งประมาณ140 ถึง 150 บาท แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณคิดหิ้วกลับไปบ้านหรือซื้อไปฝากใคร เขาก็จะชั่งน้ำหนักขายตรงนั้นกันเป็นราคาต่างหากนะครับหรือถ้าคุณต้องการที่จะ กินอาหารในบรรยากาศของสวน อยากบอกว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้เขามีการปรับนำเอาในกลุ่มแม่บ้านด้วยกันเนี่ย มาทำอาหารให้กับนักท่องเที่ยวหัวเนี่ยประมาณ150 บาทอาหารที่ทำนะครับก็แน่นอนครับภาคตะวันออกก็ต้องหมูต้มชมวง นะฮะแล้วก็แกง ป่าเนื้อ ใส่หน่อเขาเรียกหน่อสับปะรดก็คือสับปะรดเนี่ยแหละฮะซอยเข้าไปแล้วก็เป็นลักษณะแกงแบบคลุกคลิกเป็นตำนานแท้ของ ตำนานแกงป่าแท้ของภาคตะวันออกเรานะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกระกำ นะแนมด้วยปลาทูสดนะครับปลาทูสดทอดนะครับตรงนี้มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบแล้วได้ที่ผมบอกนะครับว่าเนี่ยคนสองกลุ่มได้มาเจอซึ่งกันและกันคือระหว่างนักท่องเที่ยวแล้วก็ในกลุ่มเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของสวนเนี่ยโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง นี่คือมิติใหม่ทางด้านการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ในภาคตะวันออก243แห่งนะครับ มันมีตั้งแต่อันที่หนึ่งก็คือ แหล่งท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาตินะครับธรรมชาติมันก็ประกอบด้วยหาดทรายชายทะเล ซึ่งททท.ภูมิภาคตะวันออกเรากำหนดตัวขายไว้ตัวในช่วงนี้นะครับก็คือเที่ยวเกาะใกล้กรุงนะครับ เที่ยวเกาะใกล้กรุงเราเริ่มตั้งแต่ว่าถ้าคุณมาถึงเมืองชลเข้าศรีราชา ข้ามต่อไปไปเที่ยวยัง เกาะสีชังหรือถ้าคุณมาถึงพัทยานะฮะที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโรงแรมที่พักนะฮะห้องพักจำนวน 70,000 ห้องคุณก็สามารถที่นั่งเรือไปจะเป็นเรือโดยสารหรือเรือเหมาไปคุณก็ไปเที่ยวเกาะช้างดำน้ำเล่นน้ำอยู่ในแนวบริเวณขอโทษไม่ใช่เกาะช้างเกาะล้านนะครับนะหรือจะขึ้นมาถึงจังหวัดระยอง ขึ้นมาจังหวัดระยองคุณก็สามารถจะข้ามมาเที่ยวยังเกาะมันกลางซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจลงทุนด้านโรงแรมที่พักเกิดขึ้นหรือคุณจะเที่ยวเกาะมันในซึ่งอยู่ใกล้ๆจุดของเกาะมันกลางตรงนั้นเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์เต่านะครับเพื่อเพาะลงสู่ทะเลพวกเต่าตะหนุเต่ามะเฟืองเต่ากระพวกนี้ครับนี่ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวประเภทอนุรักษ์อีกแบบหนึ่ง แล้วถ้าขึ้นมาถึงจันทบุรีครับ นะฮะ ก็มีเกาะทะลุเกาะกุดีนะฮะถ้าเป็นระยองก็ยังมีเกาะเสม็ดเป็นตัวแม่เหล็กที่ดึงดูดอยู่ ไปถึงทางด้าน จังหวัดตราดก็คือเกาะช้างแม่เหล็กสำคัญในการดึงเข้าสู่พื้นที่ภูมิภาคตะวันออกนะครับอันนี้เป็นลักษณะโครงการของเที่ยวเกาะใกล้กรุงนะครับ แต่นอกเหนือจากธรรมชาติของหาดทรายชายทะเลแล้วผมอยากจะนำเรียนว่า ธรรมชาติของป่าเขา ทางภาคตะวันออกก็มีไม่แพ้ทางอีสานไม่แพ้ทางภาคเหนือ จังหวัดชลบุรีมีเขาเขียวนะฮะมีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ระยองมีอุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับ จันทบุรีมีอุทยานแห่งชาติเขาสะบาป น้ำตกพริ้ว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะครับ ขึ้นไปตราดก็ใช่ครับอุทยานแห่งชาติเกาะช้าง นครนายกปราจีนบุรีก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สระแก้วก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดาซึ่งปัจจุบันกำลังเปิดเป็นเทศกาลดูผีเสื้อ ซึ่งเป็นผีเสื้อที่มีอยู่มากพันถึง450 ชนิด จำนวนไม่ต่ำกว่า200,000 ตัวที่อยู่ในปางอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ ธรรมชาติดีแล้วนะครับผมอยากให้ดูอีกแหล่งท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งก็คือ แหล่งท่องเที่ยวบริเวณด่านชายแดน ทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ จังหวัดตราดอยู่ติดกันกับบ้านหาดเล็กนะครับขณะนี้ทางผมเนี่ยฮะได้พยายามที่จะช่วยกระจายนักท่องเที่ยวเนี่ยออกจากท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะออกไปยังเกาะช้างเนี่ยเราก็ใช้วิธีไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอคลองใหญ่ นะฮะอยู่ห่างจากตัวชายแดนอาจารย์ห่างจากตัวเมืองออกทางด้านด่านชายแดนเนี่ย75 กิโลเมตรตามเส้นทางสายสุขุมวิท เส้นทางสายนี้นะครับถ้าคุณเอาเวลานะฮะถ้าคุณเอาเวลาหรือนักท่องเที่ยวเอาเวลาที่ไปกระจุกตัวอยู่ในเวลาที่เป็นเทศกาลสำคัญครับไม่ว่าปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทงทั้งหลายแหล่เนี่ยเสียเวลาในสุญญากาศในการรอเรือเฟอร์รี่นะครับประมาณ4 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ คุณก็เบี่ยงออกไปนะฮะออกไปทางซ้ายไปทางอำเภอคลองใหญ่ตรงนั้นจะมีหาดมุกแก้ว หาดบานชื่นหาดทรายแก้วหาดไม้รูด มีพิพิธภัณฑ์เขมรอพยพนะครับ แล้วก็คนคลองใหญ่นะฮะคนอำเภอคลองใหญ่เขาบอกไว้เลยนะครับว่า ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่คอคอดกระจังหวัดระนองนะฮะ คอคอดกระจังหวัดระนองมีความยาวความกว้างนะครับของแผ่นดินนะฮะ จากด้านขวานทองซ้ายถึงขวานถึงซ้ายเนี่ย40 กิโลเมตร แต่ที่บ้านโขดทรายตรงหลักกิโลเมตรที่ 81 82 นะฮะตรงบ้านโขดทรายตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่นะฮะ ถ้านับจากชายฝั่งทะเลอ่าวไทยขึ้นไปนะฮะชายหาดขึ้นไปทางด้านซ้ายมือไปต่อกันกับแนวเขาปัดน้ำนะครับเขาสันปันน้ำนะฮะติดพรมแดนของ กัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ความกว้างตรงนั้นแค่450 เมตรเท่านั้นเอง งั้นคนอำเภอคลองใหญ่เขายืนยันว่าส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยจริงๆนั้นอยู่ที่ อำเภอคลองใหญ่นะครับอยู่ที่บ้านโขดทรายนะครับ จากตรงนั้นไปก็คือบริเวณแนวชายหาดบ้านหาดเล็กต่อแนวกับจังหวัดเกาะกงซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถจะช้อปปิ้งสินค้าอินโดจีนสินค้าจากจีนจากเวียดนามที่บ้านหาดเล็กตลาดบ้านหาดเล็กแล้วก็สามารถจะข้ามฝั่งไปเที่ยวยังจังหวัดเกาะกงหรือถ้ามีเวลาก็สามารถจะเดินทางต่อเข้าไปยังเสนุวินนะครับหรือจะต่อไปทางด้าน ไพลินจังหวัดไพลินจังหวัดพระตะบองศรีโสพลเข้าสู่เสียมเรียบนครวัดนครธมนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการเดินทางในเส้นชายแดนทางด้านจังหวัดตราดทีนี้ถ้ามาดูทางด้านด่านชายแดนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่อำเภอโป่งน้ำร้อน ปัจจุบันมีด่านผ่อนปลนอยู่2ด่านเหมือนกันคือด่านผักกาดนะครับผักกาดสามารถจะข้ามไปยังจังหวัดไพลินจากไพลินก็ต่อเข้าพระตะบองศรีโสพล แต่ถ้าด่านที่ค่อนข้างจะคึกคักในยามนี้นะฮะก็คือด่านบ้านแหลมที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับด่านตรงนี้จะต่อแนวกับจังหวัดพระตะบองเส้นทางจากด่านบ้านแหลมไปสู่พระตะบองประมาณ90 กิโลเมตรขณะนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังขยายเป็น4ช่องทาง เมื่อถึงพระตะบองเมื่อไหร่การเดินทางเข้าสู่ศรีโสภณก็จะใกล้ขึ้นและสามารถจะเดินทางต่อไปถึงนครวัดนครธมได้นี่คือจุดหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือที่ทางด้านด่านปอยเป็ดตลาดโรงเกลือนะครับตรงนั้นคือจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางผ่านข้ามไปแล้วก็ไปถึงจุดนครวัดนครธมที่ใกล้ที่สุดในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ทั้งหมดจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่เรานำมาใช้ในการนำเสนอขายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวของ ภูมิภาคตะวันออกเนี่ยเรายังมี7มหัศจรรย์ที่เรานำเสนอขายอยู่ซึ่งกำลังจะเปิดคู่มือท่องเที่ยวนะฮะเปิดเป็นคู่มือท่องเที่ยวของ7จังหวัดในเร็วนี้คิดว่าไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนคงได้เห็นว่า7แหล่งมหัศจรรย์ท่องเที่ยวของภาคตะวันออกนั้นคือที่ไหน และอีกตัวนึงที่ผมอยากนำเรียนไว้ก็คือพัทยากำลังจะมีสวนน้ำแห่งใหม่ ที่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นในเมืองท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับ ผมคิดว่าในช่วงเวลาที่ท่านเดินทางมาภาคตะวันออกแค่วันสองวันในโครงการสัญจรพยากรณ์5ภาคเนี่ย นะฮะ มันอาจจะสั้นเกินไปแต่ท่านต้องใช้วันเวลาในการดูดวงของท่านด้วยนะครับว่ามาตะวันออกแล้วท่านจะได้อะไรกลับไปนอกจากผลไม้นะฮะหรือว่าวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะสนุกสนาน